สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รีโนเวทบ้านเดิมยังไงให้เป็นบ้านใหม่นะฮะ ผมกำลังเดินชมสวนฮะ มันสวยเหลือเกินคุณ ตอนแรกจำได้ไหมสวนผมจะโล้นๆหน่อย ก็คือมันจัดต้นมงต้นไม้อะไรสวยมาแล้วล่ะนะ มีสวนหงสวนหิน แต่มันดูเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายคิดขึ้นมาได้ครับ เฮ้ย เพิ่มโคมไฟซะหน่อยดีกว่า นี่จ้า โคมไฟโซล่าเซลล์ครับผม จากใครเอ่ย จากคนที่เราคุ้นชินกันนะครับ พี่ม่อนจาก Luxity สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
โอ้โห พี่ม่อน นี่มาอีกแล้ว
ครับผม
ได้เวลาเผยโฉมแล้วนะ
ครับผม
คราวที่แล้วก็คุยกันไปแล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าบริษัทพี่ม่อนเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผลิตเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะ นี่ฮะ ข้อดีคุณผู้ชมผมโชว์อันดับแรกเลย เฮ้ย ยกไปไหนก็ได้
Movable ครับย้ายวางได้ทุกที่นี้น้ำหนักพอที่จะตั้งได้ครับผม
เฮ้ย เหรอ โอ้โห ความสว่างเป็นยังไงครับพี่ม่อน
ความสว่างตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปด วัตต์นะครับผมแล้วก็ที่เราฉลุลายตรงนี้เพราะกลางคืนนะครับ
ครับ เออ
พื้นของคุณก๊อฟเนี่ยจะเป็นลายดอกไม้ รุ่นนี้ชื่อรุ่น
ว้าว
Shadow Leaf นะครับ ก็คือเงาที่ออกมาจะเป็นลักษณะใบไม้รอบ
อ๋อ leaf ที่แปลว่าใบไม้
ใช่ ใช่
โอ้โห สุดยอดจังเลยอ่ะแล้วการทำงานของเขาคืออะไรฮะ
ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นเอ่อระบบอัตโนมัติครับผมคือพอแสงมืดหรือพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ครับ ฮะ
ทำงานอัตโนมัติครับ ก็ไฟก็ติดทันที พอหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นหรือมีแสงสว่างเขาก็จะดับเองเขาเอง
ครับ เออ มันมีให้เลือกลวดลายเยอะไหมครับเนี่ย
ก็เอ่อตอนนี้เราผลิตมาลายเดียวอยู่ครับแต่กำลังเอ่อเข้าลายผลิตลายถัดๆมาอ่าแต่แต่มีให้เลือกสามสีครับ
ครับ อ๋อ
มีขาวเทาและดำ
ทีนี้ตัวสีไฟเนี่ยฮะ เขาจะเป็นเหลืองหรือขาวครับ
ครับ ก็เลือกได้ครับ คุณลูกค้าเลือกได้เลย ว่าจะเลือกเป็น
อ๋อ
warm white หรือ daylight
บอกมาได้เลย
บอกมาได้เลยครับ
ก็จบเลย เพียงแต่ว่าตัวโครงเนี่ยได้สามสี
ครับผมครับ ก็ได้สามสีมีขาวเทาดำครับ
ขาวเทาดำ
ครับผม
เออ แล้วอันนี้ล่ะฮะ นี่อะไรฮะเนี่ย
อ่ะ อันนี้ก็
นี่ทำไม่เสร็จอะฮะ
เสร็จแล้วครับผม
ทำไม่เสร็จไหมแม่ไปทำให้เสร็จก่อนละครับ <laughs> อะไรเนี่ย
มินิมอลครับ minimal design minimal design ครับผมเป็นโคมไฟเหมือนกันครับผมชื่อรุ่นแอสตันตัวนี้ก็เกิดเงาที่พื้นสวยเหมือนกันครับ
มินิมอล อ๋อเหรอ อ๋อคือการทำงานจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะก็คือ
ครับผม ครับก็เหมือนกันครับก็
หลอดไฟน่าจะอยู่ข้างใต้นี้ถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
พอแสงเขาออกมาเขาก็จะมากระทบกับไอ้ตัวตัวด้านในเนี้ยไอ้ตัวกรอบสีขาว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
มันก็จะทำงานให้มันกระจายแสง
กระจายแสงกระจายแสงใช่ครับผมตัวนี้เนี่ยเหมาะนะครับเอ่อ camping ใส่ camping ได้เลย
เออใช่โทษนะคุณผู้ชมนี่ไงถือไปอย่างนี้เลย
นะฮะ ใช่
เฮ้ยเบาด้วย
เบามากครับเบามาก
มันมีมันมีเล็กกว่านี้ไหม
เบาเบาเนื่องจากว่าวัสดุเราเป็นอลูมิเนียมครับผมเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ทำสี
อ๋อ
powder coat ก็ทนสนิมนะครับไม่มีสนิม
อ๋อฮะ เอาจริงนะ อย่าว่าแต่สายแคมปิ้งเลยผมจะบอกให้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ ทุกคนมีบ้านใช่ไหม
ใช่
คุณซื้อติดไว้เถอะครับ
ครับผม
ไปวางไว้หน้าบ้านนะฮะ
อ่า
มันเหมือนไฟฉุกเฉิน
อ่าครับผม
เนี่ยคุณไปวางไว้กลางแดดอะแล้วตอนกลางคืนคุณไปไว้ที่บ้านของคุณ
ได้
เผื่อไฟดับนะ
ได้ ครับผม
มันใช้ได้นะ
ใช่ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะ
ใช่ครับอ่ารุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดให้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับที่จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับก็คือ
เออเออเออ ฮะ เออ
กรณีที่เรามันมืดแล้วแต่เราอยากให้ปิดไฟเราก็กดแค่นั้นเองไฟก็จะดับแล้วเปิดอีกทีก็สว่างครับ
ครับ โอ้ เยี่ยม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 ไปหน้าบ้านบ้างมาต่อกันที่ตรงนี้ฮะ
ครับ
ปกติทุกบ้านต้องมีโคมไฟหน้าบ้าน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็จะมาติดตรงนี้บ้างละ
อา
ให้มันยื่นออกมาปูดๆบ้างละ
ครับผม
บางทีมันก็ดูแบบมันดูเกินๆยังไงก็ไม่รู้
ครับผม
อันนี้ไว้ข้างบนเลย
ไว้บนได้ เทิร์นหัวเสา เขาเรียกไฟหัวเสา
เราไม่ต้องมาเดินสายอะไรเลย
ไม่ต้องครับผม ยึดสกรู
วางอย่างนี้ไปเลย
ยึดสกรูแค่นั้นครับผม
เอาให้มันอยู่ เผื่อลมมันพัด
ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าใครไม่สะดวก ก็ไม่ต้องไม่ต้องเจาะเอาวางไว้เลย
ก็วางก็วางได้ ก็วางได้ครับผมครับผม
อย่าวางไหนก็วาง
ครับผม
เขาก็เนี่ยมีแผงมารับ
อา แผงโซล่าร์เซลล์ครับผมครับ
อ่านะฮะ
แล้วก็
เสร็จแล้วก็ไงทำงานไงฮะ
ก็พอรับแสงก็จะมีแบตอยู่ข้างในนะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะสว่างอัตโนมัตินะครับ
ครับ โอ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ
้
แอล อี ดี เห็นจุดๆสีเหลืองนะครับ จะเป็นหลอดตัวหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วก็เนื่องจากว่าเราดีไซน์ตัวแป้นรับ เอ่อ ตัวโซลาร์เซลล์ค่อนข้างกว้าง
ครับ อ๋อ
โซลาร์เซลล์ตัวนี้จะผลิตไฟได้ประมาณ เอ่อ สิบสอง วัตต์นะครับครับผม
โอ
ครับ ก็ ก็ส้ว่างมาก ค่อนข้างสว่างมาก
หน้าบ้านปลอดภัยไปเลย เพราะว่าสว่างมาก
ครับผมครับ ใช่ครับ
นี่รีโมทคืออะไรครับเนี่ย
รีโมทเอาไว้เปิดตั้งค่าในครั้งแรกเท่านั้นแหละครับว่า เอ่อ เราจะตั้งค่าความสว่างเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้รีโมทได้ เปิดปิดได้เหมือนกัน แล้วก็ตั้งหน่วงเวลาได้
หน่วงเวลาคืออะไรครับ
ก็คือสมมุติว่า สาม ชั่วโมง ก็เรากดไว้ เอ่อ สาม ชั่วโมงเขาก็จะดับ ห้า ชั่วโมง คือ ห้า ชั่วโมงเขาจะดับ
ว้าวสุดยอด
แต่ถ้าเกิดเราไม่กดอะไรเลย เขาก็จะสว่างจนกว่าที่แสงสว่างของพระอาทิตย์จะขึ้น เขาก็จะดับเอง
อ๋อ
จริงๆ แค่เปิด on เขาก็จะทำงานอัตโนมัติของเขาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะนี่นี่ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
เนาะ ยังครับ ยังครับ
อ้าว ได้รับเกียรติอันสูงสุดฮะ ผมจะเป็นผู้เปิดงานครับ
อา
ปักเขาให้ นี่เฮ้ย
อา
กระพริบเลยวะ
ครับ
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ
มาแล้วครับใช่ครับ
โอเคทีเดียวจบ
ครับทีเดียวจบครับและหลัง
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาละ
หลังจากนี้จะเป็นอัตโนมัติ ยกเว้นว่าอยากจะตั้งค่าความสว่างของแสงก็มาใช้รีโมทได้
รับประกันไหมฮะ
รับประกันครับ หนึ่ง ปีเต็มครับผม เปลี่ยนให้เลยครับ กรณีเสียหายหรือว่าชำรุดนะครับ
อ่า
ไม่ใช่จากการใช้งานนะครับหมายถึงจากการผลิตนะครับ
ครับ
เราเปลี่ยนให้เลยภายใน
อา
หนึ่ง ปี
อา
แล้วก็หลังจากนั้นก็ซ่อมบำรุงได้ตลอด เพราะเนื่องจากเราผลิตในไทย คุณก๊อฟก็เห็นโรงงานแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเรามี spare part อยู่ตลอด ส่งกลับซ่อมได้เลยครับผม
เอางี้คุณผู้ชม เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้วย ตรงคอมเมนต์น่ะ คุณเข้าไปดูได้เลย โรงงานของพี่เขาจริงจังฮะ อลังการ และนี่คืองานของคนไทย
ครับ
ผมบอกเลยน่าภาคภูมิใจมากๆนะฮะ ราคาก็เบามากด้วย
ครับ
ราคาถูกจริงๆ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เอาเป็นว่าถูก โคตรถูก อย่างนี้แล้วกัน เอาไปดูฮะ ผมติดสองข้างเลยนะครับมีข้างนี้ด้วย
ครับผมครับ
ก็เหมือนกันไหมพี่ม่อน
ครับ เหมือนกันเลยครับ
ก็กดออนไปอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
อา ครับผม ครับ
ก็สว่างเลยเออ
ครับผม
ผมชอบนะ สายฟงสายไฟก็ไม่ระยงระยาง
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินสายไฟเลยครับผม
เออ บางบ้านคือแบบว่าไม่ ไม่ ไม่เคยติดมาก่อน
ไม่ทันได้เตรียมไว้ ไม่ทันได้เตรียมสายไฟ
ก็ต้องมาเดินเจาะทะลุเข้าบงเข้าบ้านวุ่นวาย
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้วางไหนก็ได้วางไปเลย
ใช่ครับ
วัสดุนะฮะทำจากอะไร
เอ่อ เป็น เอ่อ เอช ดี พี อี ครับพลาสติกเกรดที่ใช้ภายนอกนะครับผม
ครับ
ทนเป็น สิบ ปี ไม่กรอบไม่ซีด ครับผมครับ
อ๋อใช้ได้ระยะยาว
จะยาวๆ ไม่มีสนิม
อา โอเค
แล้วก็ แม้กระทั่งสกรูของเราก็แถมเป็นสกรูสแตนเลสให้
อ๋อเหรอฮะ
เพื่อปลอดสนิม
อ๋อ
อ่าเราห่วงบ้านของคุณลูกค้าครับเพราะถ้านั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นคราบสนิมตามหัวเสา
นี่สุดยอดจริงๆนี่คือ
ครับ
Luxity นะฮะอ่างานของคนไทย
ครับผมครับ ครับผม
นะฮะสุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาไปสามสุดยอดเลย
<laughs>
นะฮะอยากติดต่อแล้วติดต่อที่ไหนครับ
ก็ Facebook นะครับเพจ
ครับ
Luxity เลยครับ L U X I T Y
ครับ
ติดต่อได้เลยครับผมครับ
อ่านะฮะหรือไม่ก็ ไลน์ แอดก็มีเนาะ
ไลน์ แอดก็มีครับผมครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็มี
มีครับผมครับ
ก็ขึ้นให้ตามนี้เลยแล้วกัน
ตามนั้นครับผมครับ
นะฮะขอบคุณพี่ม่อนมากๆนะฮะวันนี้บ้านสวยไปเลยขอบคุณครับ
ได้เลยครับ โอ้ขอบคุณคุณก๊อฟมากครับผมครับ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมไปเลยอ่ะเออผมชอบอ่ะอเนกประสงค์โคมไฟอเนกประสงค์ต้อง Luxity
อ่ะขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับอ้าวกดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ